แหม เดินหน้าใสมาเชียวนะ ผิวชุ่มชื้นมาเชียวนะ ขึ้นมานี่ ฉันจะคุยเรื่อง กับแก เฮ้ย อะไรวะ เอาไหมขออีกทีขออีกที
ได้
โอเคขออีก
มันเทคได้เสมอ
มันยากนิดหนึ่งโอเค
ถ้าพร้อมแล้ว action
แหม เดินหน้าใส ผิวชุ่มชื้นมาเชียวนะ
เออ
ขึ้นมานี่
เออ
ฉันจะคุยกับแกเรื่องผิว
นี่น่ะเหรอ โฟร์ หัวหน้าด้อมเซราวี
ใช่ ทำไมอ่ะ
หมด บทมันจบแค่นี้
หมดจบแค่นี้ งงนี่ง
งงดิ
งดิ
ผมยังงงเลย
ผมก็งงเรื่องอะไรครับ
โอเค ใครตอบถูก
อะไรนะ มีคนตอบแรงเงา
นี่ไง
แรงเงา
ละครเรื่องแรงเงาอันนี้เป็นแบบว่าโอ้โหมีมดังเลย
เฮ้ย
แรงเงาเป็นคำตอบที่ถูกต้องเก่งมากเฮ้ย
โหเก่งอะ
ตีบทแตก
ตี
ถือว่าตีบทแตกมากเพราะเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าแรงเงาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ทุกคนรู้ว่าแรงเงานะฮะ
ครับผมอะ
โอเคอ่ะงั้นโจทย์ที่2มาเลย
ละคร
โจทย์ที่2มา
บอกอายุ
บอก อุ๊ย อุ๊ย หนูนิว มันมีหลายภาคมันมีหลายตอน ใช่ไหม มาฮะ
อ๋อคือต้องพูดนี้ด้วยเหรอ
โอเค
อ๋อ โอเค
มาฮะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
<laughs> แต่งตัวครึ่งครึ่งกลางๆ บางอย่างก็แบรนด์ บางอย่างก็แพลทินัม
ฟ้าจะเอาขวดนี้กระปุก แล้วก็ครีมตัวนี้
คุณจะซื้อหมดนี่เลยเหรอ
ใช่ถ้าฟ้าเสียเงิน ฟ้าต้องได้ผิวที่ดี
อ๋อ อันนี้คุณ
ปังมากรู้ยัง อะไรนะ ดอกส้มสีทองตัวละครอะไรฮะ เรยาถูกต้องงงดิ
งงดิ
คนเล่นยังงงอยู่เลย
งงดิ
โอ้โห ตี
งง
ยังไม่เกิดเลยมั้งตอนนั้นอ่ะ
บทแตกเลย อุ้ย
เคยดู
มันแซ่บมากเรื่องนี้แซ่บมากใช่เล่นโดยคุณชมพู่อารยาโอ้โห
เหรอ ครับผม
ไม่ทันนะสิไม่ทันนะสิ
แม่ผมน่าจะชอบดูคุ้นๆอยู่ แบบว่า
เยี่ยมมาก
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยมมากเอ้าข้อที่2ผ่านไปนะฮะต่อที่ข้อที่3มาฮะโจทย์ที่3มาเลยเชิญครับ โอเค
นุนิว
ไอ้ยัง
ยัง
โอ้โหไวเหลือเกิน มาฮะ
โอเค
โอเค โจทย์สุดท้ายแล้วนะสำหรับภารกิจที่2
โอเค 3 2 1 พูดสิ พูดสิ
ฮะ
3 2 1
อ๋อ คือบทให้พูดว่า3 2 1 อีกรอบ
ใช่
โอเคโทษพี่โทษมา3 2 1
Support CeraVe ตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะ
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 Support CeraVe ตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะ นี่เป็นไงล่ะ
ต้องได้แล้วล่ะ
ดี เอาไปเลย 4 รอบ
มีด้วยเหรอ
ไม่อันนี้ข้างล่าง
ยังไงทุกคนตอบได้เปล่า อะไรนะใช่แล้วพี่เพชรปากปลาร้าถูกต้องนี่
คุณพี่คนนั้นชื่ออะไรครับอยากรู้
ใช่คุณพี่ตอบได้ทุกข้อ นะ
อ๋อทั้งวันแน่เลย
จริงๆ
TikTok ทั้งวันแน่เลยคุณพี่
อาจจะเล่นโซเชียลเยอะ
ใช่ไหม เลิศมากค่ะพี่
แมนมาก แมนมาเอาอีกสักข้อไหม สักข้อไหมฮะแถมซะหน่อยมา
ได้ครับ
อีกสักข้อมา แถม เล่นกันได้ดีซะเหลือเกินนะ มาครับ
อ๋อ อันนี้เหรอ
โอเค อ่ะพี่ก่อนนะใช่ป่ะ
โอเค คิ้วส่งตา ตาส่งคาง คางส่งผม
ผมส่งชุด ชุดส่งไปยันศอก ศอกส่งไปยันที่มือ
มือยังลงไปที่เข่า
เข่าจึงได้กลับมาที่หน้า เพราะใช้เซราวียังไงล่ะ
สุดยอดโอ้เรื่องอะไรฮะ ฮะ เจลบอยใช่ไหม
เจลบอย
เจลบอยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อุ้ยเก่งนะ เก่งมากเลยพี่คนนั้นน่ะ
แสดงว่าเป็นสาววาย
โอ้โห
ใช่เป็นสาววาย
เนอะเล็บเจลเล็บเจลกันไปนะฮะเอ้า4 ข้อเรียบร้อยนะฮะตีบทแตกกันมากๆปรบมือทั้งสองคนด้วย
ครับผม
เยี่ยมมากเอ้า